นี่คือ Chaffee แต่ Chaffee น่ะไม่ใช่แค่หมานะ Chaffee น่ะเป็นรถถังด้วย สวัสดีครับผมพัชชีนะวันนี้ก็อยู่กับ M24 Chaffee นะฮะ Chaffee นะฮะไม่ใช่น้องหมานะวันนี้มาเป็นรถถังนะฮะ จังหวะนี้ไปบวกกับ Chaffee ฝั่งโอ้ มีเลฟเฟชอยู่ตรงนั้นฮะ เราหวังว่าจะสู้ Chaffee เขาได้นะ เราควรหยุดขยับไหมโอ้ย มียักษ์กับแพนเซอร์ยิงตะขาบเรา เหมือนเขาจะแพ้กับเรานะโดนล้อมโดนล้อม เอ้ยยักษ์กับแพนเซอร์จังหวะนี้ เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังจังหวะนี้เข้าหลังเอ้ยหันปืนไม่ทันแย่ละ โอ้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 มั่วมั่วจังหวะนี้มั่ว เอ้ย map มันเล็กจังหวะนี้ก็ต้องเข้า flank artillery ตึงๆ artillery เอ้ยเลฟเอชแตก เอ้ยเอ้ยยักษ์กับแพนเซอร์แย่ละแย่ละ เข้าหลังเอ้ย เดี๋ยวเอ้ยทีตะขาบแตกจังหวะนี้เดี๋ยวเวลาฟาร์ม ชึบ ชึบ
ARTEELEEREE
เออ สวย เราจะมีจังหวะให้ยิงอยู่ เฮ้ยปาซาโตปาซาโต no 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 ปาซาโตอันตรายหนึ่งฮะจังหวะนี้เลือดเราไม่ได้เยอะแล้วนะไอ้ปาซาโตไม่ได้มองมาอยู่ฮะจังหวะนี้น่าจะมีมุมให้ยิงอยู่
อาทีลีล
สวยเพื่อนี โดนปืนอัตตาจรยิงตายอ่ะ วู้ฮู้โหได้ achievement อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ สุดยอด เห็นอย่าไปกลัวลุยให้สุด เค Chaffee เขาโผล่มาแล้ว เรามา spot ให้เพื่อนเลยเราก็วิ่งมา spot ให้เพื่อนอย่างนี้เลยชึบ ชึบอันแน่มีคนแต่เราต้องเตรียมตัวหนีด้วยนะเพราะว่าอาจจะมีคนวิ่งใส่เราเมื่อไหร่ก็ได้เช่นคอมเวลเนี่ย ไอคอมเวลจังหวะนี้หันปืนเอ้ยปืนหันช้ามากเลยอ่ะโอ้โหเพิ่งรู้ว่า Chaffee มันปืนหันช้าขนาดนี้ ไม่เป็นไรปืนหันเสร็จแล้วเบรอ ระยะใกล้ บวกระยะใกล้ บวกระยะใกล้ เอาหินบัง บวกระยะใกล้เอ้ย ยิงไม่เข้า โอ้ไม่นะขอโทษเพื่อน ชึบ บวกระยะใกล้เอ้ย โหคอมเบลยิงรัวเลยอะ ปึ้ง นัดหนึ่งนัดหนึ่ง นัดหนึ่ง เก็บได้หนึ่งเราเก็บ T34 ได้ไหม โอเคมี LTG ดักรออยู่ด้วยงั้นเดี๋ยวผมว่าผม อ้อมหลังไปเล่นที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวเราซุ่มโจมตีตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บ โอเคเราน่าจะเข้าหลังเขาจะได้อยู่นะเราปิดหลังเลย ปิดหลังฮะ หันแน่ หันมาหันมายิงแรงแค่ไหนครับพี่ หันมาดิ หลบ โหยิงกันเล่าไว้50โคตรแรง อย่าเพิ่งยิงผมพี่ใจเย็น โอ้ โอ้แมปนี้ โหน่าจะยากพอควรเลยแมปมันเล็กมาก ชึบ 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 โอ้โดนยิงนัดหนึ่งโอ้ M41 มีมุมยิงไหม ยิงดูเอ้ย M41 จังหวะนี้ M41 แตกแน่นอนหนีไม่รอดหรอก ดักยิงเอ้ย อาร์ตี้เขาแตกหนึ่งเอ้ย เฮ้ยสะท้อนกระสุนรถถังหนักได้นี่มันรถถังอะไรกันเก่งชิบหายมันมี M8 นี่ไงประเด็นนะ โอ้ อึดกว่าที่คิด มารูเดอร์ฮะ อันตรายอยู่นะถ้างั้นเราต้องรีบเข้าใกล้ละเพื่อที่เขาจะได้ยิงเรายากๆหน่อย น่าจะสามารถเข้าหลังได้ง่ายเลยตรงนี้ โอ้โหโดนยิงทะลุ ยากละนี่ยากละ M8 นะเอ้ยโดนยิงแค่ตีนตะขาบยังรอดอยู่แต่ตอนนี้ฮะเหมือน เขาจะยิงทะลุ ใต้รถถังได้ใต้รถไฟได้นะยากอยู่ โอเค ยิงตีนตะขาบไม่เข้านะอาจจะต้องจูเขาหน่อย เดี๋ยวรอ M6 ตายฮะเพราะว่า M6 เขายิงรัวนะเขามีโอกาสยิงโดนเราเยอะกว่า รถถังคันอื่นเลย สวยโอเคตอนนี้ก็ได้เข้าหลังฟรีละ แล้วก็ฟาร์มเลย ไม่น่าจะมีใครหยุดเราได้ละ โอ้โหความแม่นยำสูงมาก ความแม่นยำไม่มีผลถ้าเรายิงได้ยิงด้านหลังฮะ โอเค เรา snipe ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไปเข้าหลัง AT8 ดีกว่า AT8 ดักอยู่ไหนอะ โอเคลุก จึ๊บ โอเคยิงนะครับแตกนี้สวยฮะ ไม่นะเขาดักอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นเนินทรายฮะสปอตคนที่จะเข้าดันฝั่งขวาก่อนเพื่อจะมีนะ อู้ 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 เป็นล้านเลยพี่ชายเราก็จะรู้แล้วว่ามีคนประมาณ5คนนะดันเข้าทางขวานะเราก็วิ่งไปเล่นซ้ายดีกว่า ไอคนที่อยู่ในแคปมันอยู่ตรงไหนนะ โอเคโดนตัวจับฮะ อาจจะยากหน่อยละ โอเคมีเรียวผ่านอยู่ในแคปนะ เดี๋ยว ลองดูก่อนว่าเล่นยังไงได้บ้างนะ โอเคเล่นอย่างนี้ได้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ มีคนโกรธมีคนโกรธ จังหวะนี้ อาจจะต้องเล่นตรงเนินซ้ายหน่อยฮะ โอเค โอ้แย่ละ พลังเจาะไม่พอฮะยิงโดนแค่ตีนตะขาบนะโอ้ตีนตะขาบหนาจัดเลยอะ คือถ้าเราเทแค่นัดต่อนัดเนี่ยเราจะได้เปรียบนะเพราะว่านัดหนึ่งเราแรงกว่า มาก สวย ปิดได้หนึ่งโอ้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 เร็วผ่านเขาใช้ปืนกลแย่ละโอ้ยมี VK ยิงเราด้วยเหรอ อันนี้จะยากละ ยากละยากละ มีมุมไหมไม่มีนะฮะ เดี๋ยวรีบพีก่อนเขาจะใช้ปืนกลยิงเราได้ โอ้ปืนกลโอ้โอ้โอ้ ปืนกลแม่งโคตรแรงเลยเว้ย สวยฮะปิดได้อีกหนึ่ง
อาทีลีล
เร็วผ่าแตีกฮะ เออ แย่ละเก็บสตักก่อนสวยเก็บสตักได้ฮะ แต่ตอนนี้คือมี T78 ยิงเราอยู่แล้วก็ ที่กำบังเราเนี่ยใกล้จะแตกแล้วเดี๋ยวเรารอดูสปอตก่อนเฮ้ยปืนี
อาทีลีล
โอ้เกือบแตก VK 30.01 เนี่ย
อาทีลีลี
ยังไม่หยุดอีกเหรอเอ้ยหยุดได้แล้วหยุดบูบีหนู หาที่หลบก่อนโหถูกตัวจับด้วยแย่ละ เขามาจากตรงไหนอะนะ มันโคตรแรงเลย ไม่ว่า F24 Chaffee จะทำให้คุณผิดหวังขนาดไหน Chaffee ก็ยังอยู่เพื่อคุณเสมอ หวา วันนี้เราจะมาเปิดถุงแดง 27 ถุงกันซึ ถังดับเพลิงซึ โบนัส ของตกแต่งอะไรสักอย่าง บ้าน เงิน เงินอีกหน่อย บ้านอีกหลังหนึ่ง เวทีอีกอันหนึ่ง เงินอีกนิดหน่อย อู้อะไรวะเนี่ย ชิงช้าสวรรค์เหรอ Directive อีกนิดหน่อย เงินอีกนิดหน่อย เครื่องซ่อมชุดใหญ่ อนุสาวรีย์ม้า booster อีกนิดหน่อย booster อีก เครื่องชุดฝึกประเทศสักประเทศหนึ่ง เครื่องซ่อมชุดใหญ่ Snapshot booster อีกหน่อย เครื่องพยาบาลชุดใหญ่ เครื่องพยาบาลชุดใหญ่อีกหน่อย เงินอีกนิดหน่อย ถังดับเพลิงชุดใหญ่ เครื่องพยาบาลชุดใหญ่ เงินอีกมากมาย วู้ฮู้ ถุงแดง27อันนี้มันดีจริงๆว้า หากเพื่อนๆอยากเห็นคลิปรถถังสนุกๆแบบนี้อีก ผมแนะนำคลิปนี้เลย แต่สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะ